เมื่ออาทิตย์อุทัย ส่องทั่วท้องถิ่นไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ง เมื่อมองนกโผบิน แววทานรินไหลรัง ป่าลันดังสถานใจ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง ต่างคนรักป่า ป่าคือความหวัง เลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานไป ตื่นเถิดนายนกกามันบางแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้รอยยิ้มของเมียชะโลมฤทัย ซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากลิ่นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบใดไหนเล่า เท่าคราบโลกี เขาอะเวจีหามีใครเหมือนมัน โลกจะมองคลองน้ำตายามเศร้า แบ่งกันว่าเขาแล้วเราเศร้าจริงใจฉัน ป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดค่ะ สวัสดี
เพลงเมื่อสักครู่นี้หนูจำชื่อได้ไหมป่าลั่น
ป่าลั่น
แดดส่องฟ้าเป็น
เป็น
เป็นสัญญา
สัญญา
สัญญา
วัน
วันใหม่
วัน
ใหม่
แน่เห็นไหม
ชอบ
เป็นเพลงที่แบบว่าเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับพี่อีทสุเทพ
ค่ะ
ครับ
คนนี้
แต่อีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าดังติดหูติดตาติดท่าเต้นเหมือนกันนั่นก็คือเพลงหิ่งห้อย
ฮะ
หิ่งห้อย
หิ่งห้อย
มัน
หิ่งห้อย
หิ่งห้อย
ยังไงคะ มันเต้นยังไงคะ
จำได้ลิบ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 หลี ลิบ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 เนี่ย
เออได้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 
พี่พี่เต้นยังไงนะคะ
แล้วลองซ้อมไหม
ซ้อมดิแล้วมันมีอย่างนี้ไง
เออค่อยๆไปค่อยๆไป
พี่เพลงมันเหมือนจะก่อกองไฟอินเดียแดงพี่คนนะ
ที่ ค่อยๆเออทีทีแรกค่อยๆก่อนนะเออพอมันเคิร์มมาทีนี้เราก็ไปไกล ค่อยเร็วเลย
ทำไมร้องสักทีล่ะ
อ่ะเรา
ร้องสักทีสิ
ก็จะร้องอาจจะร้องจะร้องอย่างเนี้ย
ขอฟังต้นฉบับ
ไปด้วยกันอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ริบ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 
อ๋อ
เนี่ย
รี ริบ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 รีส่องแสงยามราตรีส่องสีงามจับตา หิ่งห้อยน้อยลอยปะไม่ไหวเลย
กำลังจะถามพี่เลยกำลังจะถามพี่เลยว่ามันต้องโยกนี้ทั้งเพลงไหม
มันจริงๆมันก็
ช่วงล่างมันจะเสียหรือเปล่า
จริงจริงจริงสมัยก่อนนี่โยกได้ทั้งเพลง
ใช่ที่เออทำไมก่อนได้ไง
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้มันช้าไปนิดนึง มันช้าไปนิดนึง
ไม่
เสียงพี่เขาสุดยอดเลยนะ
เสียงเขาเป็นอย่างนี้เสียง
เหมือนแบบในเทปยังไงกดเล่นเพลงแบบนี้เลยอ่ะ
ต้อง อ่าเสียงเขาเสียงทุ่มทุ้ม
เป๊ะ
ทุ่ม
ทุ้มนุ่มลึก
ทุ่มทุ่มทุ่มทุ้มทุ้มนุ่มลึกอ่
ทุ้มนุ่มลึกมากสุดยอ
น่า
าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะฟังพี่อีทเขาเยอะๆนะตอนนี้เขากำลังมีคอนเสิร์ต
ดเลยอ่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
มันมีคอนเสิร์ตใช่อีกสามปีข้างหน้าเขาเตรียมซ้อม
เหรอคะ คอนเสิร์ตอะไร เฮ้ย เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
เมื่อไหร่
ยาว
เมื่อไหร่
ยาวไปยาวไปไหมยาวไปเอาเอาเอาให้
ยาวไปยาวไปยาวไป
ยังไงคะ
ให้มันสั้นๆกันไปนิด
เอาเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่คะพี่
เอาวันที่สิบสามตุลาคมครับ
ครับ
เร็วๆนี้
บ่ายสองโมงที่ธนโดม
ชื่อคอนเสิร์ตอะไรฮะ
ชื่อคอนเสิร์ต Remember by สุเทพ and the Sex เอ้ย
แซก
เฮ้ย
The Sack The Sack
แซก
สุเทพ and the Sack ครับทีนี้ฮะ
นี่แหละนี่แหละ
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้มีนักร้องท่านอื่นอีกบ้างไหมคะพี่คะ
ผมพยายามเลือกนักร้องที่แบบยอดฝีมือทั้งนั้นนะ
ครับ เอา
ค่ะ
เช่นคุณตู้ดิเลก
ยอดฝีมือเลย โอ้โห
อามาตยกูลโอแล้วก็ยังมีคุณอ้วนวรุณี
แล้วมีใครอีก โอ้คู่กันเลยพี่อ้วนกับพี่ตู้นี่เขาคู่กันประจำจนคิดว่าเขาเป็นผัวเมียกัน
คู่กัน
แล้วเขาเป็นไหมเขาเป็น
ว่า ไม่ได้เป็น
เอาไม่ได้เป็น
เขาไม่ได้เป็นเขาเป็นเพื่อนกันเฉยจนคนก็คิดว่าไอ้สองคนนี้ผัวเมียกันแน่นอนเขาเล่นกันเฮฮาไงคู่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
นี้โอ้โหคู่นี้สนุกแน่อ้าวพี่พูดแล้ว
สนุกแน่สนุกแน่
แล้วมีใครอีกไหมคะ
ก็อีกไหม
แล้วยังมีพี่ออสพี่ออสที่อยู่ทาราแปดที่แต่ก่อนร้องทอมโจนอยู่เก่งฮะ
พี่ออส ทอมโจนโอ้
อ๋อนี่
อ่า
นะฮะแล้ว
พี่
อ่า
ยังมี
ออส
พี่ตีพี่ตีแกนเอ็กซ์แล้วยังมีตั๊กลีลา
ไม่ใช่ อ๋อตั๊กลีลานี่รุ่นเดียวกันดูเหมือนสาวแต่จริงๆแก่มากนะตั๊กลีลาเนี่ย
ใช่ ไอ้ ไม่ แต่อันนี้ดูเหมือนข้ามรุ่นนะถ้าเป็นพี่ออสแล้วมาเป็นพี่ตั๊ก
ก็รุ่นเดียวกันจริงๆตั๊กลีลารุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เหรอ เอา
สลับสลับกันไปสลับ
มีตั๊กลีลาด้วยพี่
เราก็เริ่มงงแล้วนะรุ่นไหน
ใช่ใช่
ครับ
เป็นรุ่นไหนกันเนี่ย
แล้วนี่เป็นครูบีที่ที่เป็นครูสอนร้องเพลงนะฮะ
อ๋อโอ้หลายคน
แล้วก็อิงอิงฮะมีหลายคน
เดี๋ยววันนี้ค่ะวันนี้เราเชิญนักร้องในตำนานมาด้วยนะคะที่จะ
อืม
ฮะ
ขึ้นคอนเสิร์ตของพี่สุเทพครั้งนี้มาพบกันเลยค่ะ
ฮะ
ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องค้านอย่าฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทางที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรัก ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา จะไม่ร้องไห้ ให้เห็นน้ำตา
ไม่รู้จริงๆว่าจะโดนทิ้งอยู่เรื่องนี้จึงได้ร่าเริงปล่อยตัวไปตามเดิมก่อนนึกว่าเธอดีอย่างเดิม ครั้นฉันค้นพบเธอแท้เธอแทบพ้าแทบมือ เผ่าพันธุ์ตระกูลคนใจดำเป็นญาติเธอ หากรู้ว่าเธอเป็นคนวางแผนคงไม่จบแค้นฉันไม่จากอาจเดินคนละทางตัดห่างกันไปนานแล้ว ครั้นนึกถึงรักชักเสียดายอยากอายใจที่ให้ ใส่ไปในตัวเธอเพียงใดไม่ได้ ดี ไม่มีฝีมือ ฝีมือ รั้งเธอไม่ให้เขาแย่งไปโทษใครกันทำไมก็เรามันด้อยฝีมือ ฝีมือไม่ดี เขาดี ซ้ำยังได้เธอเป็นใจ บวกแรงกันไปแล้วฉันไปสู่อะไร ไว้ ไปเธอไป ทิ้งฉันไว้แต่อย่ากลับมา
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน